ทักทาย เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ชาวไทยต่างชาวลาวและชาวต่างประเทศพร้อมทั้งเขมร มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ เพราะว่าสัญญามีเพื่อนอยู่ที่ในเขตนี้เยอะแยะเลยนะคะ ยิ่งอยู่ในเกาะพะงันนี่มีชาวเขมรเยอะเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวต่างประเทศของสัญญาก็มีกลุ่ม Hello my friend my everyone for the visit and not visit you are is my family my F C uh, I hope you are fan club. Everyone will be a good time in this month. Start with uh, the time for the rain season in Thailand นะ We are have every day the raining a little bit in the island, but on the on the land somewhere around Phuket, Phang Nga, Krabi, on the land it's very much water flush with the mudslide นะ มันมีแผ่นดินที่ไหลมาตามน้ำนะคะ ดินไหลตามน้ำหรือว่า mudslide นะคะ เขาเรียกว่า mudslide หรือ dirt นะคะ dirt ก็คือดินนี่แหละนะคะ หรือฝุ่นนะคะ dirty นะคะก็คือมันสกปรกมากเลยประมาณนี้เนาะก็จำกันวันละคำสองคำนะคะ เท่าที่สัญญาจำได้เนาะไม่ได้มาสอนนะคะ <laughs> นั่งรอ ลูกค้าที่เคยมาอยู่แล้วเขาไปเช่าบ้านนะคะ แล้วเขาก็มีรถจากเพื่อนเขาให้มาหรือว่ายังไงไม่แน่ใจไม่ได้ซักถามเขาด้วยเนาะ เพราะว่าเขาชอบรถมันเก่ามากนะ รุ่น Honda Click ที่เก่าฝุดๆเลยนะคะ ซ่อมแล้วซ่อมอีกคุณเธอก็ขี่ไปบางวันก็ไอสาย แบตเตอรี่หมดหรือเสื่อมนะคะอ้าวบางครั้งก็สตาร์ทไม่ติดอะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะ แล้วเขาก็ไม่ยอมขับรถที่มันควรจะเป็นรถเอ่ออัตราที่ดูโอเคนะคะ ก็เลย จะมาขอเช่ารถเราเนาะไม่แน่ใจว่าจะเช่าได้กี่วันนะคะ หรืออาจจะวันเดียวเหมือนคราวที่แล้วก็ได้เนาะ เราก็จะทำตามหน้าที่ของเรานะคะ เป็นเพื่อน เหมือนเป็นเพื่อนเป็นญาติไปแล้วเนาะถ้าเขายังเรียกคุยกับเราอยู่ เราก็บอกเขาแล้วนะ ว่ามีอะไรอยู่บนเกาะพะงันทักถามมาได้นะคะ WhatsApp WhatsApp นะ ประมาณนี้ เออโอกาสหนึ่งนะคะ เมื่อวันก่อนนั้นเนาะน้องที่เขาเข้ามาอยู่ด้วยนอนอยู่ที่ห้องเอ่อ dormitory หรือห้องที่ห้องรวมนะคะ เป็นหญิงสาวจากเยอรมนีเข้าไปจากเราสี่วันกลับมาอีกสี่วันกลับไปออกไปอีกสามวันกลับมาอีกสี่วันอะไรประมาณนี้นะคะ คุณเธอก็อยู่วันละสองร้อยเก้าเก้านะคะ หรือวันละสามร้อยบาทนั่นเองนะคะ แต่เราจะต้องทอนให้เธอทุกวันวันละหนึ่งบาทเนาะ เพื่อเป็นเขาเรียกอะไรเป็นทำตามถูกต้องแต่ว่าป่วยนะคะ เกิดอาการป่วยเจ็บปวดป่วยไข้ แล้วกระทันหันมากกระเพาะปัสสาวะอักเสบรุนแรงนะคะ แบบประเภทขาอ่อนแบบม้อยเปี้ยกันไปเลยนะคะ ดึกมากแล้วนะคะ กลางดึก คุณเธอก็มาเคาะประตูเรียกเราก็หลับสลืมสลือนะจ๊ะภาษาคนแก่กินยาเนาะเพราะว่ากลางคืนเนี่ยเราจะมียาระงับประสาทหนึ่งเม็ดยา เอ่อ ลด ไขมันในเลือดนะคะ แล้วก็ยาความดันหนึ่งเม็ดด้วยเนาะโอ้กำลังดีเลยนะคะแม้เที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ มันไม่ได้ฝันนะมันไปอยู่ในภวังค์เมืองสวรรค์นู่นแหละถ้าตายแล้วก็คงไม่ต้องตื่นนะประมาณนั้นไม่ได้รู้สึกเลยว่าจะตื่นนะคะ เขาก็เคาะเพราะว่า มันดึกมากตกใจตกใจจนกลัวจนสั่นนะคะ พอดูอาการแล้วน่าจะไม่คอยได้ถึงเช้าก็เลยบอกเธอว่าเดี๋ยวจะเรียกรถมารับนะ แต่ถ้า ambulance เธอต้องจ่ายอย่างของเพื่อนฉันเธอก็ต้องจ่ายค่ารถให้เขาด้วยนะ ไม่ใช่ของฟรีๆนะคะ แล้วก็มันเป็นความรับผิดชอบของเธอ แล้วก็ insurance มีอยู่แล้วนะคะ ทุกคนที่เข้ามาท่องเที่ยวหรือคนไทยที่ไปท่องเที่ยวต่างประเทศจะต้องซื้อ insurance นะคะ insurance นี้หมายถึงประกันการเดินทางเนาะการเจ็บปวดป่วยไข้ในระหว่างการเดินทาง หรือว่าการประสบอุบัติเหตุกลางระหว่างการเดินทาง insurance หรือบริษัทประกันจะจ่ายให้เต็มพิกัดเลยนะคะ เต็มที่ถ้าหมอมีใบรับรองแพทย์ให้นะ อันนี้ก็ สำรองจ่ายไปหนึ่งพันกว่าเหรียญไอ้หนึ่งพันไอ้สามพันกว่าบาทหนึ่งร้อยกว่าเหรียญเองนะคะ คุณเธอกลับมาก็บ่นกับปอดกับแปดนะคะ เพราะคุณหมอขอดูตัว เอ่ออาการอยู่ชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะคะ admit ที่โรงพยาบาลแค่อาการตอนที่ฉีดยาให้เบาบรรเทาลงเนาะ ก็มาบ่นตอนเช้าก็เลยต้องมาอบรมกันหน่อยนะคะ ได้คุยไปแล้วคลิปนั้นนะนิดหน่อยเนาะว่าฝรั่งนินทาเอ่อฝรั่งลับหลังเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะคะ จริงๆแล้วเขาเคลมได้นะคะ คุณเธอก็จะมีเรื่องจะต้องคือทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าน้องคนนี้เขามีเรื่องตลอดเลย ก็คือ เอ่อคนละคนกับคนที่จะมาเอารถมอไซค์นะ น้องคนนี้เป็นเด็กยังวัยรุ่นอยู่เนาะคุณเธอก็อยากจะใจเอ่อถูกๆก็แหละ ก็ดีอ่ะเข้าทางเข้าทางเราเลยอ่ะ ดีจังเลยล่ะ ก็เลยอธิบายว่าอันไหนที่แพงควรจะแพงนะคะ แล้วก็อันไหนที่ถูกควรจะถูก เพราะว่าไม่ใช่ว่าเห็นรถมอเตอร์ไซค์คันละสองร้อยห้าสิบต่อวันไม่แพง แล้วไอ้ค่าคุณหมอที่เราไปหานี่จะแค่สักห้าร้อยบาทที่ไม่มีไม่มีเป็นไปไม่ได้นะคะ ค่าหลาดเราไปนอเอ่อไปหาหมอพบแพทย์ที่คลินิก ก็ยังต้องจ่ายเยอะกว่านั้นอีกนะคะ เราก็เลยเล่าให้เขาฟังว่ามันเป็นแบบนี้ ถ้าเรียก ambulance มาแบบ ambulance สองร้อยห้าสิบเหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดพัน บาท รถ Emergency นะคะ ถ้าเขาคิดเป็นในตามอัตราของกลุ่มของที่เขาเรียกเงินประกันได้เนาะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลเฟิร์ส โรงพยาบาลเอ่ออินเตอร์เนี่ย อินเตอร์เตอร์เตอร์ทั้งหลายอ่ะในที่อยู่บนเกาะเนี่ยที่เป็นคลินิกเนี่ยเขามาส่งเราเขาคิดราคานะคะ แต่ของโรงพยาบาลเกาะพะงันไม่แน่ใจแต่รวมแล้ว สามพัน กว่าบาทนะคะ สามพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้ รวมทั้งยาฉีด ยาป้องกันเอ่อ infection นะคะ การติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะเนาะ แต่คุณเธอก็เป็นเด็กที่ฟื้นไวมากนะคะ ปกติแล้วจะต้องนอน admit จนถึงเช้าหรือถึงครึ่งวันเลยเชียวนะ เรานี่ไปอยู่เป็น สามวันสี่วันนะคะ แต่ไม่ได้ติดเชื้อในกระแสเลือด ติดเชื้อในตอนที่เป็นไวรัสเฮอร์ปีเนาะ แล้วตอนหลังมาก็มีความอาการบวมที่ตานะคะ ไม่แน่ใจว่ามันเกิดภาวะในร่างกายของเราอ่ะ มันบอกบ่งบอกเราว่าอะไรในตัวเราเนี่ยมันผิดปกติเนาะ แล้วได้รับยาฆ่าเชื้อนี้นะ ทุกคนจะเป็นหมดทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าสเตียรอยด์มันเหมือนกับวิกซอนล้างห้องน้ำเลยนะ กำจัดเชื้อราตามห้องน้ำตามขอบตาม เอ่อ โถส้วมตามพื้นที่มีราดำอันเดียวกันเลยค่ะ infection ตัวนั้นนะ ก็ทำให้เราได้มีเรื่อง ต้องได้อธิบายกันนะคะ แล้วพอมาหลังก่อนนั้นคุณเธอก็ฉันคิดว่าฉันจะฝึกขับมอเตอร์ไซค์นะ แล้วก็เลยบอกว่ามีใบขับขี่หรือเปล่า ถ้าไม่มีใบขับขี่แล้วมาฝึกเลย เธอว่ามันขี่ง่ายไหม แต่ถ้าเราไม่ไม่ทดลอง ไม่ไม่ขับรถให้ตัวเราเองเนี่ย balance หรือว่า เอ่อ เป็นความเท่า เอ่อ ให้ตัวเราเนี่ยเข้ากับรถได้นะคะ คือทำน้ำหนักตัวเราให้ เอ่อ พอไปกับตัวกับรถเราไม่ใช่พอบิดปุ๊บตัวเรายังหงายท้องเงิบอยู่เลย อันนี้ไม่ได้นะคะ เราก็เล่าให้ฟังนะ เหมือนเราขับ มันง่ายกว่าขี่จักรยานเยอะ เพราะจักรยานเนี่ย ตอนเราเป็นเด็กเราฝึกใหม่ๆ โอ้โห ขานี่เขียวหมดเรื่องสองข้างเลยนะคะ ตรงข้างๆ ตรงไอ้ที่มันมีเอาขี่รถจักรยานของพ่อที่เป็นเป็นรถฮัมเมอร์ที่มันมีไอ้ตรง ไม้ค้ำตัวรถไว้อะเนาะ แม่เลยรถผู้หญิงก็ยังอย่างหนึ่งแต่รถผู้ชายมันต้องขาแหย่ไปข้างหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ทำตัวเอี้ยวๆเคี้ยวๆคดๆเนาะ แต่นี่เราก็มาแนะนำเรื่องการสตาร์ทรถว่ารถออโต้เนี่ยถ้าเราสตาร์ทมันไม่ติดก็คือทุก ถ้าไม่ได้กำเบรกซ้ายหรือเบรกขวาไว้ก่อนแล้วก็กดตุ่ม ถ้ากำแล้วยังไม่ติดแสดงว่าแบตเตอรี่หมดหรือเราลืมปิดเอ่อสวิตช์กุญแจนะคะ แต่ถ้ารถ เกียร์ออโต้มันไม่ติดแบบนั้นแบตเตอรี่หมดเราใช้สามารถตั้งขาตั้งขึ้นนะคะไม่ใช่ตั้งขาค้ำไม่ตั้งขาค้ำแบบเอียงนะตั้งขาตั้งเลยให้มันตั้งโกโด้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เท้าถีบเอานะคะเพราะมันจะมีคันสตาร์ทอยู่แล้วสองระบบเนาะ ถ้าเราทำได้เราควรทำเราก็แนะนำเขาหมดเลยนะคะแล้วก็ที่เปิดปิดรถเวลา seat seat เอ่อที่นั่งนะคะ seat ของเอ่อที่นั่งของรถเบาะรถนี่แหละ มอเตอร์ไซค์เนาะ เวลาจะเปิดแล้วอ่ะเปิดมันตั้งขึ้นอีตอนเอาลงไม่ได้ปล่อยลงให้มันดังโค้งเข่งนะคะกดมันเบาๆให้มันดังคลิกเข้าไปมันจะได้กดเข้าล็อกไม่ต้องทิ้งแรงนะคะอย่าไปเอาอย่างคนที่เขาทำไม่ดีเพราะว่า รถมันจะพังแล้วเดี๋ยวเราจะเสียค่าจ่ายซ่อมอุปกรณ์ที่ทำให้มันหลุดมันหักนั่นน่ะมันเสียตังค์เยอะนะคะเอ่อ for nothing ยิ่งเป็นคนขี้เหนียวอยู่นะคะก็เลยบอก เขาก็บอกว่าอู้เธอว่าฉันตะลิปตรีฉันรู้สึกละอายนะคะเราก็เลยบอกเนี่ยเราต้องพูดเรื่องจริงให้ฟังนะคะ ฉันจะไม่เอ่อเขาเรียกว่าฉันจะไม่ ไม่ฉันจะไม่รู้สึกผิดกับเธอนะคะว่าฉันต้องอธิบายให้เธอฟังว่าการใช้ Vehicle หรือว่าใช้อุปกรณ์กับรถเราต้องซอฟซอฟกับมันมีมารยาทหรือว่าทำให้มันนุ่มนวลหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นรถคันไม่ใหญ่ถึงจะเป็นรถแทรกเตอร์เราก็ต้องนุ่มนวลกับสิ่งเข้าของที่มันเป็นอุปกรณ์ในตัวรถนะคะว่าเราจะใช้มันยังไงนะคะไม่ต้องเอาอย่างเพื่อนแล้วเขาก็มาเล่าว่าเพื่อนเขาขับนะเพื่อนเขาไปทำล้มมันอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ขับแล้วมันก็รู้สึกว่าฉันก็กลัวนะคะบอกโอเคไม่ต้องกลัวรถเนี่ยนะถ้ามันล้มหรือว่ามันอุบัติเหตุไม่ต้องกลัวถ้าเราไม่ถึงแก่ชีวิตไม่มีใครเข็ดมันนะคะเพราะว่ามันมีประกันนะคะเธอก็มีประกันอยู่แล้วถ้ารถไม่มีประกันตัวเธอมีประกันเธอก็ไปหาหมอ เพราะว่าบุคคลที่สามหรือบุคคลที่หนึ่งถ้าเธอไม่ใช่เจ้าของรถนะคะมันก็จะคุ้มครองอยู่แล้วเราก็เล่าให้ฟังนะแต่ถ้าเธอมีประกันเธอก็ไม่ต้องไปเรียกเอาประกันของรถก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นรถเช่าเนาะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังแบบให้เขาเปิดอกเปิดใจกับเรานะคะแล้วเขาก็โทรไปบอกคุณพ่อนะว่าพ่อ ฉันป่วยนะสัญญาช่วยอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วเขาก็ บอกว่าพ่อน่ะขอ อยากเห็นคลิปที่ฉันถ่ายที่สัญญาถ่ายไว้ว่าเขาฝึกขับมอเตอร์ไซค์ได้หรือเปล่านะ เขาก็มาขับคันเล็กๆของเราเนาะฝึกขับแค่ให้เขาขับเฉยๆนะคะก็ไม่ได้คิดตรงคิดตังอะไรหรอกเขาก็ยังกล้าๆกลัวแต่ตอนนี้คิดว่าเขาคงจะไปขับคันใหญ่ได้แล้วนะไอ้ร้อยยี่สิบห้าไอคลิกๆอะไรประมาณนี้ ก็บอกกับเขาว่าอธิบายว่าถ้าเธอขี่เกียร์ออโต้เธอต้องฝึก มือกับตาให้มองไกลไว้นะคะ มองไกลระยะว่ามันมีหลุมมีบ่อไหม มีคนวิ่งสวนมาข้างๆไหม แล้วฝึกมองกระจกท้ายขวาเท่านั้นเองนะคะ ไปไหนก็ต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งเพื่อ safety เพราะว่าในตัวเราอ่ะมันก็มีแต่เนื้อถ้าล้มไปมันก็จะเจอถนนกับขี้ดินนะคะ กับก้อนบินก้อนทรายก้อนหินนะคะ อธิบายให้เขาฟังอย่างดี เขาก็เป็นคนระมัดระวังนะ แต่มันขี้กลัวขี้สงสัยคนขี้กลัวนี่ดีอย่างหนึ่งนะคะ เขาปานี่ แต่คนไม่กลัวคนบูมบามไปข้างหน้านี่โอ้เอาจริงรถพังเป็นแถวคนก็พังด้วยนะ สนุก สนุกแบบเจ็บๆนะคะ เออฝรั่งหลายคนมากนะ บางคนถึงแก่ชีวิตบางคนถึงกับพิการเลยนะคะ มาฝึกขับรถที่มอไซค์ที่เอ่อเกาะพะงันนี่นะคะ แล้วก็ถ้าไม่เจอถ้าไม่ไปบวกกับรถใหญ่ก็บวกกันเองฝรั่งกับฝรั่งบนเกาะนี่แหละค่ะ แล้วก็เอ่อต้องจ่ายทั้ง ค่ารถที่พังนะคะ เอ่อจ่ายทั้งค่าโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าค่าโรงพยาบาลทุกคนไม่ต้องคิดมากเนาะเพราะว่าทุกคนต้องซื้อ insurance อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เอาเรื่องมาเล่าเอ่อรอ รอให้เอ่อคนที่เขาจะมาเอารถเขาขอ ขอเช่านะคะเขาอยู่กับเรา อ่าอยู่กับเราหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็ ไปอยู่ที่อื่นนะ และ มาอยู่กับเราที่เดินเท้าเปล่านะคะเป็นโยคีนะคะ จากที่เมื่อก่อนชีวิตนั้น คุณเธอเรียนจบปริญญา โทปริญญาเอกเลยนะคะ เป็นคนอเมริกันนะ น่ารักมากแต่ว่าดูดูใครๆเห็นก็เขาว่าเขาเออเขาว่าคุณเธอไม่ค่อยเต็มกลุ่มโยคีโยคะอะไรเนี่ยนะแต่เราก็ไม่ควรจะไปด้อยค่าเขานะคะ หลายคนกลัวเขานะคะ เพราะว่าเขาสัก สักหน้าอกสักเต็มตัวนะคะ ฝึกให้ตัวเองลำไส้คงจะไม่มี เพราะว่าน้ำหนักน่าจะไม่เกินสามสิบกิโลนะคะ อายุเยอะอยู่นั่นแหละแต่ว่าผอมดีน่าดู แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาไม่กินไอ้พวกเนื้อสัตว์เลยนะคะ เขากินไอ้พวกพืชเท่านั้นนะคะ <laughs> ถ้าวันไหนคุณเธอกินกัญชามานี่นะ เยิ้มหัวเราะฮิฮิฮ่าฮ่าฝึกเล่นอะไรไปก็หัวเราะบางวันก็มีความสนุกสนานกับเขานะคะ เราเอ่อถ้าเรามองโลกในแง่ที่ว่าให้โอกาสคนนะคะ เขามีกำลังจ่ายอยู่แล้วนะคะ คนพวกนี้ แต่เขาก็ชอบอยู่ในที่มันคนสมควรจะเป็นนะคะ ราคาก็ไม่ต้องเกินแปดเก้าพันต่อเดือนนะคะ แล้วก็อยู่สะอาด จุดไอเนี่ยเขาเรียกว่าจุดเอ่อ จุด เอ่อ กลิ่นหอมของไม้กฤษณาทุกวันนะคะ เรียกว่ากำยานนะคะกำยาน บ้านหอมไปเลยนะคะ จากบ้านเหม็นสาบๆหรือว่าเหม็น บ้านที่เราไม่ค่อยได้เปิดนานๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นอับเนาะ ถ้าใช้ไม้กฤษณาแล้วก็เราก็เลยติดเขาเลยก็เลยต้องใช้เขาเรียกอะไรนะกำยานมาจุดไว้นะจุดทิ้งไว้ในห้อง ทุกห้องดีจริงค่ะแมลงแมลงไม่อยู่เลยนะคะแมลงแมงมดนี่ไม่เข้าเลยนะคะเพื่อนเพื่อนลองทดสอบดูนะคะ หรือไม่ก็ใบ ใบเตยที่เรามีเยอะๆอยู่หน้าบ้านน่ะไม่ต้องไปเก็บมันไว้ให้มันเขียวขจีขนาดนั้นนะคะ ตัดมันมานะคะตัดมันแล้วก็มัดมันให้เป็นกำแล้วก็ไปโยนไว้ตามห้องต่างมันจะได้กลิ่นเหมือนข้าวสวยหุงใหม่เลยนะคะ มันระงับกลิ่นอับได้ดีนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็นู่นเลยนะคะ ผลของมะกรูดมะนาวอะไรพวกนี้ไปฝาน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 แล้ววางใส่จานไว้นะคะตามห้อง ดีมากแล้วก็อาทิตย์นึงเก็บครั้งหนึ่งหรือว่าสามวันเอาไปเก็บออกนะคะแค่นั้นเองนะคะการรักษาบ้านไม่ให้มีกลิ่นอับเนาะไม่ต้องไปซื้อไอ้พวกสปงสเปรย์เปลืองตังค์เปล่าๆนะคะสเปรย์เขาเป็นเอ่อกลิ่นของ เอ่อน้ำหอมที่เขาปรับมาแล้วนะคะเพื่อ ก็ แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่ชอบเนาะอันนี้เอ่อลางเนื้อชอบลางยาเราก็เล่าสู่กันฟังในฐานะแบบของเราเองเนาะ เป็นคนสไตล์แบบนี้ก็ใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ทำชีวิตให้มันง่ายมันก็ง่ายนะแล้วจริงนะคะสัญญาอยากเล่าให้ทุกคนฟังว่าการใช้ชีวิตเนี่ยถ้าเรารู้ตัวนะวันหนึ่งอายุเรามากขึ้นนะมันจะมันจะสอนเราเองนะคะ ยิ่งถ้าเรา ทุกคนต้องเห็นแก่ตัวก่อนนะคะอย่าไปเห็นแก่คนอื่นหรือว่าญาติพี่น้องอะไรทั้งนั้นแหละ เราช่วยเขาได้เราก็ช่วยแต่ช่วยไม่ได้ไม่ต้องไปช่วยจนเขาทำอะไรไม่เป็นนะคะ อันนี้พูดตรงๆขอแถมนิดแถมหน่อยเพราะว่า ถ้าเราเขาทำอะไรไม่เป็นแล้วมันเป็นภาระของเรานะคะแล้วมันก็ไม่ใช่ดีนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรเลยเขาไม่ได้เห็นความดีของเราหรอก เขาเห็นอยู่ก็เอ่อไม่ให้พูดนะคะมันก็เป็นเรื่องสิ่งที่เราควรจะพูดได้นะคะ เพราะเราก็อยากสร้างความภาคภูมิใจนะคะส่วนคนที่ถูกช่วยแล้วไม่ช่วยตัวเองเลยไม่ต่อยอดก็รู้สึกด้อย เราอย่าไป เราไม่เคยน้อยใจเลยนะคะแต่รู้สึกโกรธด้วยซ้ำว่าพูดไม่ได้ช่วยแล้วก็ยังแล้วจะมาขอความช่วยเหลือจากเราทำไมใช่ไหม อันเนี้ย ไม่ถูกเลยนะคะ แล้วก็จำไว้นะคะทุกคนมีฐานะให้ตัวเองก่อนไม่ต้องช่วยใครนะคะ แต่ถ้ามีแล้วค่อยช่วยงั้นนะโอเคอันนี้ดีดีจริงนะคะเหมือนกับเราเนี่ยมีแล้วถึงช่วยนะคะ พอเราช่วยไปไม่ยอมโตพูดแล้วพูดอีกแล้วก็เอ่อทำให้ตัวเองไม่ได้ลำบากนะคะ พอลำบากยอมรับความจริงไม่ได้อีกต่อว่ากันโกรธกันอีกนะคะแต่ช่วยเพื่อนเนี่ยดีที่สุด พี่น้อง หรือว่าเพื่อนฝูงทะเลาะกันเพราะเงินนะคะ ไม่ดีไม่มีไม่มีก็ไม่ควรจะเอ่อไม่ให้กันยืมนะคะ เหมือนฝรั่งที่เขาเคยให้ทิปสัญญาเนี่ย สัญญาให้เขาขี่ฟรีไปครั้งหนึ่งเขาก็เกรงใจอยู่ตอนนี้เขามาเอาอีกนะคะเขาก็ตังมาให้เนาะอันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะ ทุกคนเราต้องแลกเปลี่ยน ไม่ว่าใครทั้งสิ้นนะคะ สัญญาเคยนะคะโอ้เออ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะช่วยเนาะ เราทำบุญเราก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องคิดหน้าคิดหลังมันเราตั้งใจทำเพื่อถวายอุทิศบุญกุศล ให้กับพ่อแม่ของเราเนาะพ่อแม่เป็นที่ตั้งนะคะ ทุกคนแล้วก็มาตัวเรา เทวดารักษาตัวเราแล้วคนรอบข้างมิตรสหายค่อยว่ากันทีหลังนะคะ ค่อยกระจายไปเนาะ แต่ว่าถ้าบางครั้งบางคราวช่วงอายุช่วงวัยของเรามันแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะว่าเราจะไปอยู่จุดไหนถึงจุดไหนจริงไหม สัญญาก็มีโอกาสได้ดูเอ่อมีเวลาเยอะนะคะ ตอนที่เราอยู่อย่างนี้นะคะ มาอยู่ที่นี่มันเหมือนเวลาได้พักผ่อนมากจะเอาถ้าปีหนึ่งมีการทำงานไม่ถึงสามหรือสี่เดือนนะคะ แปดเดือนหกเดือนนั้นก็น่าจะว่างเนาะแล้วแต่ก็มีประปรายนะคะประปรายเราก็ไม่ได้ลำบากนะ ถ้าไม่มีโควิดมานี่โอ้โห สัญญาก็มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปเป็นสิบปีนะคะ ทีนี้ช่วงโควิดสามปีเอาเงินของอนาคตมาใช้นะคะ ที่เก็บสะสมไว้เอาควักทุนเก่ากำไรเก่านะไม่ใช่กำไม่ใช่ทุนสิเนาะได้กำไรมาเยอะอยู่นะคะ ก็เลยต้องกินใช้ตัวนั้นไปนะคะ แล้วบังเอิญเขาบอกว่าไม่ให้ดิสไม่ให้อยู่ใกล้กัน disgusting นะทีแรกก็รู้สึกทุกข์แต่พอมันผ่านจากตรงนั้นมาแล้ว ฮะมันดีนะ ตอนนี้เราอยู่คนเดียวจนชินแล้วนะคะ จนรู้สึกว่าไม่อยากคบกับใครเลยนะคะแล้วใครทั้งหลายก็ไม่อยากจะมาเราก็ไม่อยากคุยเขาก็ไม่อยากคุยกับเรานะอันนี้เรื่องจริงค่ะ เพียงถามข่าวก็จบนะคะ แล้วก็คุยกันทางคอ ไม่ต้องมาหากันหรอกค่ะ เปลืองค่ารถ เปลืองค่าน้ำมันค่าเครื่องบิน ค่ารถเช่า เสียเวลาเราพากินข้าวอีกนะคะ ถ้าไปเองได้มาได้ไม่มีปัญหามาพักแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมาย เราก็ทำหน้าที่ของเราแล้วค่ะเราอยากเป็นเจ้าของบ้านที่ไม่ต้องต้อนรับใครมากมายนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำครัวไม่มีอะไรปิดหมดทุกอย่างข้างบ้านเรานี่ต้องกระจายรายได้ให้นะถ้ามาเที่ยวเกาะพะงันเนาะอันนี้เป็นคนอยากคุยแบบนี้เป็นความจริงนะคะ แล้วเราจะนี่คอมเมนต์ไว้นะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคอมเมนต์ไว้ อยากรู้เรื่องอะไร อยากให้พูดเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวสัญญาจะคุยเรื่องเอ่อ ฝรั่งที่เข้ามาทำธุรกิจอยู่บนเกาะพะงันเนาะในเที่ยวต่อไปนะคะ ทุกคนมี เอฟ ซี เรียกร้องมานะ จะพูดเป็นภาษาอังกฤษสักหนึ่งคลิปนะคะ